เฮ้ยตัวอะไรวะนั่นอะ What the fuck เอออะไรวะเนี่ย เออ shit
Getting freaky on a Friday night yet.
Hey yo hello สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับผมยินดีต้อนรับท่านผู้ชมทุกท่านกลับเข้าสู่ช่อง TBC GAMING LOUNGE อีกแล้วนะครับผมอยู่ผมมอแมปเหมือนเดิมครับวันนี้เราอยู่ใน Friday Night Funkin' Blue Ball Incident Mod นั่นเองนะครับผมก็ mod นี้มีคนขอผมมาใน Discord นะครับผมก็อย่าไปเสียเวลามากเราเริ่มกันเลยทำไมหน้าเมนูมันดูแปลกๆเนี่ย ฮะ วะ วะ เอออะไรวะคำเตือน คุณกำลังเข้าสู่ ที เอฟ เอส System Case โปรดเข้าด้วยความระมัดระวัง โอ้โอเค อุ้ย เท่ โอเคครับ เราไปเริ่ม เอ้ย เกมค้าง อ๋อหายค้างละ ไปเริ่มกันเลยครับผมเชน่ากลัวนะ <laughs> Trollage Case สองศูนย์สาม เริ่มเลยครับ โอ้ shit อ่า Trollage Containment Foundation ได้ขอความช่วยเหลือจากคุณ สายลับ Blue Balls อ่ามี อ่าเขาเรียกว่าอะไรนะ อ่า สิ่งมีชีวิตโทรได้ถูกตรวจพบในโลกของคุณ แล้วก็ความเป็นภัยต่อคุณนั้นอยู่ที่ค่อนข้างต่ำ แต่ยังไงคุณก็ต้องระวังอยู่ดีนี่ และ อ่า และไมโครโฟนพิเศษที่ทำจาก anti-troll protein จะถูกส่งไปให้คุณใช้ในภารกิจนี้จากเดอปีนาโอ้ น่าสนใจ น่าสนใจมาก ๆ เลย โอเค เหมือน เอส ซี พี เลยอ่ะ พูดเหมือน เอส ซี พี เลยอ่ะ Toilet Containment อะไรนั่นอ่ะ มาฮะ
I remember when I woke up, everything seemed so foggy.
ย่ามีเสียงพากย์ด้วย จน <sighs> ฉันจำได้เมื่อฉันตื่นขึ้นมา ทุกอย่างมันคลุมเครือเหลือเกิน
What were those voices? Those terrible voices that coerced me to troll?
นั่นมันเสียงอะไรกันน่ะ เสียงแย่ๆพวกนั้นมันทำให้ฉันรู้สึกอยากจะโทรสักคน
All I had in my mind were memories from a distant time.
แล้ว อ่าเขาเรียกว่าอะไร แล้วสิ่งที่ฉันมีในหัวก็มีเพียงแต่ความทรงจำเมื่อนานมาแล้ว
A time when I was happy.
เมื่อฉันตอนที่ยังมีความสุขอยู่ เมื่อตอนที่ฉันยังมีความสุขอยู่
But what happened?
แต่มันเกิดอะไรขึ้นกันล่ะ
Why?
ทำไมล่ะ
Just why?
แค่ทำไมอะ
When I woke up I felt sad. Sad and lonely.
เวลาฉันตื่นขึ้นมา ฉันรู้สึกแค่เศร้า เศร้า แล้วก็เหงา
Nobody comforted me. I was so alone.
ไม่มีใครเข้ามาให้กำลังใจฉันเลย ฉันรู้สึกโดดเดี่ยวเหลือเกิน
But there was something I was sure of. I needed to find him.
แต่มันมีสิ่งหนึ่งที่ฉันมั่นใจว่าฉันต้องทำนั่นก็คือฉันต้องตามหาเขา
Oh, my dear friend.
โอ้เพื่อนรักของฉัน
What have I do?
ฉันทำอะไรลงไป
Why? Just
ทำไมแค่
wait, what?
เดี๋ยว อะไรเนี่ยอ๋อเอ๊ะ ปีบ โอ้ มันไป cutscene เหรอ ผมตกใจหมดเลยว่ามันค้าง โอ้โห มาฮะโทเรตจิต อืม ผมไม่ค่อยชินเลยฮะ boyfriend ดู เส้นดูคมขึ้น ไม่ค่อยชินเลย girlfriend ก็ดูหลอนชิบ โอ้สโก speed ช้าเป็นบ้าเลย โอเค แต่ beat ใช้ได้เลยนะเอ่อหมายถึง background music อะใช้ได้เลย มา โอ้ย ชีตเพลงดีจัดอ๋อผมไม่ชินกับ scroll speed ช้าขนาดนี้เลย ขอเร็วกว่านี้หน่อยได้ไหมมันช้าเกินไปเดี๋ยวเมื่อกี้ผมกดพลาด girlfriend ยังหลอนเลย อ๋อฮะ ช้าโคตร ขอเร็วกว่านี้หน่อยได้ไหมอ่ะ มันช้าเกินเออผมชอบเพลงนะให้ตายสิเพลงดีชะมัดเลย ผมไม่นึกว่าเพลง mod นี้จะทำได้ดีขนาดนี้มันให้แบบความรู้สึกเหมือน เอส ซี พี เลยอะเออ ดูตัว troll สิ หน้าตาดูผอมมาก ดูไม่น่าไปแกล้งใครได้นะ ตอนนี้ แต่ว่าว่าทรงดูน่ากลัวมากเหมือนชายกายเลย What the fuck อ๋อฮะอ๋อ yeah อ๋อฮะ อ๋อฮะ yeah โอเค จบยัง เพลงใช้ได้ เพลงใช้ได้ เพลงแรกถือว่าใช้ได้เลยฮะ สุดยอดเลย ผมชอบ beat มากเลย เขาทำเพลงดีมากเลยเนี่ย ถ้ายินเสียงแปลกๆจากไมค์ผมไม่อะไร ผมกินนมอยู่ ยังไม่จบอีกเหรอ โอ้ จอสั่นเฉย What the fuck โอเค โอ้โหเกิดอะไรขึ้น เดี๋ยว What the fuck อ๋อเกิดอะไรขึ้นวะเนี่ย
Why you two don't just get out of here and leave me alone?
ทำไมพวกแกสองคนไม่ออกไปจากที่นี่และทิ้งฉันอยู่คนเดียวล่ะ ปีบ
Okay, I'm tired. If you are not leaving, then I will force you.
เอ้ยฉันนี่ก็เหนื่อยแล้วนะ ถ้าแกไม่ออกไปแล้วก็ ฉันจะบังคับแกเอง ปีบ จุดๆครับผม มาฮะ let's go มีอะไรหรือเปล่า คุณโทร คุณทำได้แค่นี้เหรอ ต่างกับ mod เดี๋ยวผมขอหยุดก่อน ต่างกับ mod Troll ที่เล่นตอนนั้นมาก มันให้ความรู้สึกคนละแบบเลย ความรู้สึกฝั่งนั้นคือจะดูออกแนวแบบ อ่า ไม่รู้ดิวอยอ่ะ เออ มันดูเหมือนวอยมากกว่า แต่อันนี้ดูให้ความรู้สึกแบบว่ามันดูน่ากลัวมากกว่า บรรยากาศแบบเนี้ย ใช่เลย ผมชอบมอนนี้มากเลยนะ ทำบรรยากาศมาได้ดีมาก เพลงโคตรสุดยอดเลย อืม เพลงดังใช่ไหม เออ เดี๋ยวเดี๋ยวผมไม่ได้เอามือไว้ในคีย์บอร์ด ผมไม่เอามือไว้ในคีย์บอร์ด โทษโทษ เอ๊ะ เอ๊ะ เกมมันหน้าจอดำไปเลยอะ โอเค มาละ โอ้ ตกใจหมดเลย นึกว่าเกิดอะไรขึ้นซะละ เมื่อกี้มือผมไม่ได้อยู่บนคีย์บอร์ด ผมกินนมอยู่ เออ ผมไม่รู้ว่าเราเริ่มก่อน รอเรื่องเราเยอะเอาเรื่องเลยนะ โอเค เร็วขึ้นมาหน่อยละ พออุ่นใจขึ้นหน่อย เออ ขวานมาจากไหนวะ เดี๋ยวเพื่อนใจเย็น นายไปเอาขวานมาจากไหนอะ ตอนแรกยังไม่เห็นมีเลยเนี่ย ไม่เห็นต้องใช้ความรุนแรงถึงขนาดนั้นก็ได้ โอเค ที่บีด อ้อ ชีด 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 เฮ้ย สุดยอดเลย นี่เพลงสุดยอดเลยอะ อ่าฮะ อ่า อ๋อฮะ yeah อ๋อ อ๋อ yeah จีด ดูเอฟเฟกต์บนหน้าจอแล้วดูเพลงดิคุณสุดยอดมาก เนี่ยผมก็ชอบเลย อ๋อ อ๋อฮะ จบแล้วใช่ปะ มาฮะ วิเพลง โห อุ้ยเพลงมัน เจ็บ เฮ้ย เพลงเมื่อกี้ beat drop อย่างเจ๋งอะทำไมตัดแล้วอะ เกมค้างไปแล้วโอ้ shit fuck มาแล้วฮะ
I tried to be complacent. I tried to expel them peacefully.
ฉันอุตส่าห์จะไม่ทำแบบนี้แล้วนะ ฉันพยายามที่จะไล่พวกเขา แบบสันติแล้วนะ
But all of this is useless.
แต่ทุกสิ่งทุกอย่างมัน เปล่าประโยชน์
Ha. You got what you wanted, Blue Balls boy.
แกได้สิ่งที่แกต้องการแล้วไอเด็กไข่ฟ้า
It's better not regret now.
แกไอ้มา แกไม่ควรที่จะ หันหลังหนีแล้วนะ
Let's do a little trolling.
เรามาแกล้งคนกันดีกว่า ปีบ มาฮะโทร
Three, two, one, go!
อุ้ย ดีนะเกมมันค้างแป๊บหนึ่งผมเลยมีสติตั้งตัวทันผมเห็นโน้ต เชี่ยเพลงแม่งมันบีข้างหลังอะ อ๋อฮะ เอ้ยเชี่ยน่ากลัวจังว่าทำไมสไปร์เขาน่ากลัวอย่างงี้มันเนี่ย อ๋อฮะ มันไม่ได้ยากเลยนะแต่สุดยอดเลยอะ อ๋อเย่อ๋อ อ๋อ โอเค ผมชอบ background music มากเพลงเนี้ยสามเพลงผมโคตรชอบเลย เออ ผมเกลียดท่าที่เขาท่าเมื่อกี้เอ้ยท่าท่าสายเขาอะ โคตร โคตรทุเรศเลย What the fuck เกิดอะไรขึ้นโอ้ ทำไม girlfriend ทำตาขาวแล้วเมื่อกี้ โอ้ฮะ อ๋อฮะ yeah อ๋อเอ้ยสุดยอดเอ้ย อ๋อฮะอ๋อ เออ yeah เออ yeah อ๋อ มาฮะ เย้ ผมก็ชอบเลยอะอะไรวะเนี่ย โอ้จัดมาฮะโชว์ อ๋อฮะอุ้ยจอดำอีกแล้วฮะ แล้วก็โคตรจางเลยแล้วเนี่ย โอเคเจ๋งดีผมชอบ เพลงสุดยอดเลย เออ ทำไมเลือดผมลดอ่ะเดี๋ยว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  what the fuck เดี๋ยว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  ขอโน้ตเยอะกว่านี้หน่อยเลือดมันจะหมดแล้ว โอเค โอเคฮะยังได้อยู่ โอเคฮะเย่เย่เย่ โอเค อ๋อ สุดยอดสุดยอดโคตรอะไรวะเนี่ย อ๋อ อ๋อ เออหลอนมันมันเชิงหลอนแต่มันดีโคตรอ่ะ โอ้ ชีด ผมโคตรชอบเลยเพลง หลอนดี เอ้ย ชีด Oh my god yeah อ๋อ อ๋อจะจะจะ yeah ชีด โอ้ ว้าวสุดยอด อ๋อ yeah โอ้โห โคตรมันเพลง ผมไปเปิดฟังทีหลังแน่ๆเพลงเนี้ย จางอีกแล้วฮะ โอเคฮะ let's go อ้าวเฮ้ยเศร้าแล้ว อ้าวเขาไม่ร้องกับเราแล้วเหรอ อ๋อแมน อ้าว เขาไม่ร้องกับเราแล้วแล้วตัดจบดื้อๆซะงั้นอ้าวยังมีเพลงเหรอ What the fuck
This is all my fault. I did all those terrible things to him. How am I going to face my sins if I can't even defeat this brat? Well, just do what you came to do.
โอ้เดี๋ยวผมใส่ซับไว้ให้แล้วกันเนาะ ชิต เฮ้ยเพลงสุดยอด มอนนี้ทำดียังวะ อ๋อ เออเย่ เชี่ย เออเชี่ย ให้ตายสิสุดยอดเลยอ่ะ อ๋อ เออ เขาร้องต่อไม่ไหวแล้วมั้ง ลาก่อนโทร ไว้เจอกันใหม่ในยุคที่ นายกลับมาดังอีกครั้งนะ
Thank you.
อ่า ว้าวสุดยอดสุดยอด Special Thanks ครับผม อ่าฮะลุยจิโปเลแบล็กโฮ เลเลแบล็กโฮ อีเดียตวิทยการครับแล้วก็เลโบน อันนี้น่าจะเป็นชื่อของผู้พัฒนาเนาะ เกียวโตครับเลเลส ทำไมมันมีคำว่าเลอยู่ข้างหน้าตลอดเลย แบนบลัสครับ Clowns Kill You อ๋อเดี๋ยว ผู้นำผู้พัฒนาจากทริกกี้เนี่ยเข้ามาด้วยเหรอ แล้วก็ So Legal ครับผม แอล แอล เจีย และคุณและคุณด้วยครับท่านผู้ชมที่เข้ามาดูคลิปของผมขอบคุณจากใจจริงๆเลย คุณ อะไรฮะ อ๋อ ฉันมีบางสิ่งที่จะต้องให้คุณดู อ่ะฮะว่ามาฮะ กด enter for continue เออ what Code name just a little trolling anomaly was first recorded in World C one point A in urban area called New York City. The entire the entity origin is still unknown but they assume to have been a โอ้ นี่เหมือนจะเป็นประมาณพวก อ่า ลอของไอตัวโทร เหมือนเป็นแบบว่าประมาณกระดาษ research อะเออ โอ้ โอ้ มีหลายตัวด้วย มี Exalted นะฮะ อ่า มี The Miller โอ้ เจ้าอันนี้สำหรับใครที่อยากอ่านนะครับ ไปคุณสามารถไปหา อ่านได้ใน โอ้แล้วเอ่อเดี๋ยวผมขอพูดตรงนี้ก่อน Code name Trollface นะครับ Access deny ไม่สามารถเข้าถึงได้นะครับผม โอ้ ขอบคุณ สุดยอดครับ mod นี้คลิปนี้มานานแล้วอ่ะสิบแปดนาทีเลยเหรอ เพลงแค่สี่เพลงนะเนื้อเรื่องมันนานขนาดนั้นเลยเหรอ โอเคช่างมันเถอะ สุดยอดครับผม mod นี้สุดยอดมากผมรัก mod นี้มากเลย ก็เนาะสำหรับคนที่อยากอ่านในพวกเนื้อเรื่องนะครับอ่าถ้าอยากให้ผมทำไอตัวแปลให้เดี๋ยวผมคอมเมนต์ไว้ด้านล่างแล้วกันนะ เดี๋ยวผมมาแปลให้ในภายหลังเนาะหรือไม่ก็ผมอาจจะแปลให้ในคอมเมนต์เลยเนี่ยแหละ ก็มันอาจจะใช้เวลานานนะครับ เพราะตอนนี้ที่ผมไม่อยากแปลคือคลิปมันสิบแปดนาทีแล้วเนาะก็เดี๋ยวมันจะยาวเกินไป ก็ไว้นั่นคือทั้งหมดของคลิปในวันนี้ครับผม mod ตัวนี้ผมชอบมากๆนะครับผม แล้วก็ไม่ว่ายังไงก็ตามนะครับผม mod นี้ทำเพลงออกมาได้ดี ถึงแม้จะหลอนไปหน่อย แต่ก็เพลงออกมาดี เนื้อเรื่องออกมาดี น่าสนใจด้วย ผมชอบ เอส ซี พี อะไรเป็นการส่วนตัวอยู่แล้ว เพราะฉะนั้นก็โอเคครับผม และนั่นคือทั้งหมดที่ผมจะพูดในวันนี้ เอาละครับ นั่นคือทั้งหมดของคลิปในวันนี้ก็เป็นไงบ้างครับผมชอบไหมครับ หากชอบนะครับก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe อะไรทุกอย่างให้ผมด้วยนะ อย่าลืมกดกระดิ่งด้วยแล้วกัน เพราะว่ามันจะแจ้งเตือนทุกครั้งเวลาผมลงคลิปใหม่เนาะ ก็คนที่อยากได้เมนแรกบ้างอะไรเงี้ย ก็เข้ามาแย่งแข่งขันกันได้เนาะ ก็และนั่นคือทั้งหมดที่ผมจะพูดละ จริงๆละ โอเค เดี๋ยวผมไปก่อนแล้วครับผม ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ